ประธานสภาที่เคารพดิฉันนางอนุรักษ์บุญศล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพคะดิฉันอภิปรายสนับสนุนยติสิบฉบับขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการบริหารจัดการหนี้สินของครูทั้งประเทศค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะ ตัวดิฉันเองนั้นรับราชการครูท่านประธานที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ก็รับราชการครูเช่นเดียวกันฉะนั้นนี่เราเข้าใจเพื่อนร่วมอาชีพทั้งประเทศค่ะครู มาจากคำว่าครุแปลว่าหนัก ครูคือผู้ให้ ครูคือผู้สร้าง ครูคือผู้พัฒนา คือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ครูคือคือผู้จุดดวงประทีปให้แก่ศิษย์ ครูที่แท้จริงคือผู้ให้สำหรับศิษย์โดยไม่มีขอบเขตจำกัดทั้งนี้เพราะหัวใจและจิตวิญญาณของครูบรรลุสิ่งสามประการคือ ปัญญากรุณาและบริสุทธิ์ ครูคือผู้พัฒนาการศึกษาเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และพัฒนาประเทศสืบไปที่ดิฉันกล่าวมาทั้งหมด ยังไม่หมดค่ะท่านประธานคะคำนิยามของครู แต่ครูวันนี้มีหนี้สินมากมายแม้นจะไม่ส่งผลต่อการเป็นผู้ให้ แต่ก็ส่งผลต่อการปฏิบัติหน้าที่บ้าง รบกวนจิตใจ รบกวนสติสมาธิปัญญาไม่มากก็น้อย ดังนั้นแล้วกรรมาธิการวิสามัญที่จะถูกตั้งขึ้นจึงต้องศึกษาแนวทางให้รอบด้านเพื่อเสนอต่อรัฐบาลให้แก้ปัญหาหนี้สินของครูทั้งประเทศ ครูประมาณ สี่แสน ราย หรือคิดเป็นร้อยละแปดสิบของครูทั้งประเทศ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะท่านประธานคะมีหนี้สินล้นพ้นตัวโดยมีหนี้สินในระบบประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท ครึ่งหนึ่งของงบประมาณปีนี้ค่ะทั้งประเทศเป็นหนี้สินที่คุณครูกู้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูและแหล่งกู้อื่นประมาณอีก เจ็ดแสน กว่าล้านบาท เป็นหนี้ธนาคารออมสินในนามชบค ของสกสค สี่จุดเจ็ด แสนล้านบาท และยังมีธนาคารพาณิชย์อื่นๆอีกที่ให้กู้ ยังไม่รวมบัตรเครดิตอีกดิฉันไม่ได้ว่าเพื่อนร่วมอาชีพแต่อย่างไร แม้จะมีผลงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินครูเจาะลึกทั้งทางอาชีพสังคมพฤติกรรมคตินิยมค่านิยมและอื่นๆอีกมากมาย แต่ดิฉันยังอยากให้กรรมาธิการวิสามัญศึกษาให้รอบด้านและหา ประธานสภาที่เคารพดิฉันนางอนุรักษ์บุญศล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพคะดิฉันอภิปรายสนับสนุนยติสิบฉบับขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการบริหารจัดการหนี้สินของครูทั้งประเทศค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะ ตัวดิฉันเองนั้นรับราชการครูท่านประธานที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ก็รับราชการครูเช่นเดียวกันฉะนั้นนี่เราเข้าใจเพื่อนร่วมอาชีพทั้งประเทศค่ะครู มาจากคำว่าครุแปลว่าหนัก ครูคือผู้ให้ ครูคือผู้สร้าง ครูคือผู้พัฒนา คือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ครูคือคือผู้จุดดวงประทีปให้แก่ศิษย์ ครูที่แท้จริงคือผู้ให้สำหรับศิษย์โดยไม่มีขอบเขตจำกัดทั้งนี้เพราะหัวใจและจิตวิญญาณของครูบรรลุสิ่งสามประการคือ ปัญญากรุณาและบริสุทธิ์ ครูคือผู้พัฒนาการศึกษาเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และพัฒนาประเทศสืบไปที่ดิฉันกล่าวมาทั้งหมด ยังไม่หมดค่ะท่านประธานคะคำนิยามของครู แต่ครูวันนี้มีหนี้สินมากมายแม้นจะไม่ส่งผลต่อการเป็นผู้ให้ แต่ก็ส่งผลต่อการปฏิบัติหน้าที่บ้าง รบกวนจิตใจ รบกวนสติสมาธิปัญญาไม่มากก็น้อย ดังนั้นแล้วกรรมาธิการวิสามัญที่จะถูกตั้งขึ้นจึงต้องศึกษาแนวทางให้รอบด้านเพื่อเสนอต่อรัฐบาลให้แก้ปัญหาหนี้สินของครูทั้งประเทศ ครูประมาณ สี่แสน ราย หรือคิดเป็นร้อยละแปดสิบของครูทั้งประเทศ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะท่านประธานคะมีหนี้สินล้นพ้นตัวโดยมีหนี้สินในระบบประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท ครึ่งหนึ่งของงบประมาณปีนี้ค่ะทั้งประเทศเป็นหนี้สินที่คุณครูกู้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูและแหล่งกู้อื่นประมาณอีก เจ็ดแสน กว่าล้านบาท เป็นหนี้ธนาคารออมสินในนามชบค ของสกสค สี่จุดเจ็ด แสนล้านบาท และยังมีธนาคารพาณิชย์อื่นๆอีกที่ให้กู้ ยังไม่รวมบัตรเครดิตอีกดิฉันไม่ได้ว่าเพื่อนร่วมอาชีพแต่อย่างไร แม้จะมีผลงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินครูเจาะลึกทั้งทางอาชีพสังคมพฤติกรรมคตินิยมค่านิยมและอื่นๆอีกมากมาย แต่ดิฉันยังอยากให้กรรมาธิการวิสามัญศึกษาให้รอบด้านและหาทางออกที่เป็นธรรมเพื่อส่งเสริมคุณธรรม ในใจของผู้แก้ปัญหาและผู้ได้รับการแก้ปัญหา ใน บ้านนี้เมืองนี้ แด่คุณครูทั้งประเทศ เพื่อ ให้กรรมาธิการแก้ปัญหาดิฉันเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง เวลาพรรคใดเป็นรัฐบาล หรือพรรคร่วมรัฐบาล ดิฉันไม่ต้องการให้หว่านพืชเพื่อหวังผล หมายความว่า อย่าเปิดทุกช่องเพื่อให้ครูกู้ มันจากนโยบายของพรรคด้วยนะคะท่านประธานคะจากอาชีพนี้ที่อยู่เป็นแสงเรืองเรืองทั่วทุกอนูของพื้นที่ ตรงนี้นั้นก็ยังอยากจะให้เป็นแสงเรืองเรืองที่ไม่ได้เคลือบแฝงไปด้วยหนี้สินล้นพ้นตัว ข้อสอง เมื่อเกษียณอายุราชการแล้ว คุณครูเป็นหนี้รวมทั้งหมดประมาณ สามถึงหก ล้านบาท เงินเดือนไม่พอจ่าย เงินบำนาญไม่พอจ่ายหนี้ เพราะเงินเดือนเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนสุดท้าย เงินวิทยาฐานะ ทั้งชน วิทยาฐานะชำนาญการชนพ วิทยาฐานะชำนาญพิเศษชช วิทยาฐานะเชี่ยวชาญชชพ วิทยาเอ่อวิท